นังปะทากินังมโนกัมมังปะเน ทิเต ปะทากินังปะทากินานิกัตวานลพันตเตปะทากิเน ชยันโต โพธิยาโมเล ปะทากินังปะทากินังมโน กัมมังปะเนติเต ปะทากินาปะทากินานิกัตวานรพันต เตปะทากิเนชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวา โนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุสยมังคะเรอปลาจิตปาลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโมตติสุนาคาตังสุมังคารังสุปปา ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โต จะสุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะเน ทิเตปะทากินาปะทากินานิกาตวานรพันตเตปะทากิเนชยันโต ปิยโมเลสักยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิจโยโห หิจยาสุสยมังคะเลอปลาจิตปาลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปโมทติสุนาค ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตวานรปันตันเตปทากิเน
ตอนนี้ สมเด็จพ่อองค์พระปางปรินิพพาน ได้ขึ้นประดิษฐาน ยังอาคารชั่วคราวนะเป็นชั่วคราว และองค์พระจะอยู่ที่นี่ ชั่วคราวญาติโยม ส่วนอาคารใหม่ก็จะวางศิลาฤกษ์วันนี้ วางนี้ และจะนอนที่นี่ อยู่สามวันและช่างก็จะเอากลับไปคัดนะครับเพื่อเตรียม เพื่อเตรียมที่จะได้ปิดทอง ปิดทองนี่ก็ มีท่านเจ้าคุณพระราชกิติสุนทร เป็นประธานรับปิดทอง รับปิดทองทั้งหมดองค์พระญาติโยมนะอันนี้ก็แจ้งศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ญาติโยมมาถึงแล้วเด้อกำเดียวจะมีพิธีบวงสรวงก่อน โดยอาจารย์ มหาแสงอาจารย์ณภัทรเดี๋ยวรถออกไปแล้วก็จะได้ย้าย เครื่องบวงสรวงมาทางทิศตะวันตกทิศตะวันตก แล้วก็จะได้หันหน้าเดี๋ยวนี้องค์พระหันเสียนไปทางทิศเหนือนะญาติโยมทิศเหนือ ทิศเหนือนี่ถูกต้องแบบเบ้าโบราณกาล เวลาศพเวลาซากเวลา ตุเจ้าพระสงฆ์ถึงแก่มรณภาพได้ไปเอาหัวไปทางเหนือหมดเนาะทางเหนือ ก็เชิญชวนเรื่องญาติโยมหาที่นั่ง ที่นั่ง ที่นั่งท่านนายอำเภอท่านปลัดอำเภอสามอำเภอเชิญมาทางปลัดเนอร์มีที่นั่งเตรียมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาฝ้ายมาล้วงเนอะ ฝ้ายมาล้วงฝ้ายมาล้วง เชิญนิมนต์ กองงานเลขากองงานเลขา เตรียมฝ้ายเตรียมได้มาได้แล้วแต่เดี๋ยวรถนี้ก็จะออกแล้วก็จะย้ายย้ายช่วยกันย้ายเครื่องบวงสรวงด้วย ศาลาเฮาและศาลาพุทธมณฑลเนี่ยช่วยเคลื่อนย้ายเครื่องบวงสรวง เชิญหาที่นั่งเนอะญาติโยมเชิญหาที่นั่งที่เซา ต้นที่เฮาเอามาเนี่ยแต่ละตำบลตำบลสามอำเภอเนี่ยเมื่อเราจะได้ ถวาย ถวาย มี หลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ด